เปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิปเปิด
หน้าเหี้ยไอ้สัตว์
อ่า
เปิดแล้วเปิดคลิปแล้วมา
เนี่ยกูขยับหูฟังก่อน โอเคพร้อมตีละ
โอเคยินดีต้อนรับผู้ชมท่านเข้าสู่การวอลแคลนนะครับ
หวังว่าไอเด็กเปรตนี่มันคงไม่ปาลูกโป่งใส่กูนะ
ตอนนี้ก็ คำเตือนคลิป video วอลแคลนไม่เหมาะกับพวกโลกสวยทุกคนทุกประเภททุกวัย
กลาง
ไม่เหมาะเลยเลิก
กลาง
ยัดเลย
ดูปิดคลิป
แค่
ปืนเอมีป่ะไม่มีเปิดเลย
ไม่มีเลยวะ
ไม่มีที่เนี่ยตรงเนี้ยมันก็เอ
ผมขึ้นท่อให้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะทศเก็บขยะบนโต๊ะก่อน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เวลา
โอ้ยเหี้ยหน้ากากหลุดหน้ากากหลุดไอ้หน้าเหี้ยยัดแม่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่คุ้มค่าเลยอ่ะ
ทำ
ไม่คุ้มค่าไอ้หน้า
เห็นละ
เฮ้ย
เหี้ย
หน้ากากหลุด ที่วาง
แล้วมันซื้อจากคลังแสงเหมือนกันทำไม้กูยิงมันไม่แตกวะ
โอ มันจะตายอยู่แล้วนะ จากห้องไอ้ห้องลกมา
เฟิร์สช้าไอ้พี่เฟิร์สเน็ตกากไอ้สัตว์ฮัลโหลเฟิร์สอยู่ปะเนี่ยอยู่กูไหม
โอ้ยโอ้ย
หนูตัวมึงสวบสวบ
ไอ้เหี้ยข้างล่างกูตัวหนึ่ง
ตัวมึงมันสวบสวาบเลยแหละเฟิร์ส
เฟิร์สมึงแหลกมากไอ้เหี้ยกูวางสอง ไอ้เฟิร์สมึงรีบตายทำไมวะ
เดี๋ยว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 
ตรงนั้นตัวหนึ่ง
นายเหี้ย <laughs> ขอบคุณชุดแรงกูได้เยอะ
เออดีลดจำนวนประชากร
ไปห้องรกมาแล้ว
จริงๆมุมนี้เด็ดมากเลยนะ โอ้โห
อยู่ในบอมแล้วเปล่า
ไอ้บอม โอเคกูมีเวลายิกยักยิกยักเล่นอีก30 วินาที
มันขึ้นท่อตามพี่มาว่ะ
นี่ไง โอ้เจ็บ
สวัสดีเพื่อน ว้ายเหี้ยแหละไอ้สัส
test test เหมือนเดิมยัง
วู้
เนี่ยดีแล้วเนี่ย
ไป
The
ดีแล้ว
เลยละ
Fat ไอชิบหาย ไอ้เหี้ยตกใจเลยกูว่าทำไมกูโดดติด
แฟดเดอะแฟดอ่ะเดอะแฟดอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
วู้
มาเมื่อกี้เน็ตกาก
ไอ้เหี้ย The Fat ไอ้สัส
มาเลยจะเปิดบันไดกลางอ่ะ
เอาผมปาระเบิดเจ๊ง
มา
ไม่มีไม่มีห้องรกก็ไม่มา
แล้วมึงไม่เปิดไอ้หน้าหยี
ไป
ไม่มีไม่มี ไอ้เหี้ยทศแม่งยิง
อุ้ยจ้า
เหล็กโอ้
ปิ้ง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 
ห้องลบ
เอามายิงนี่โอ้ย ไอ้
ตาย
ดันสิครับรออะไรเพื่อนจะเข้าแล้ว
เอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลเอกาลากาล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 า
สเตท
อยู่บนกล่องอ่ะกล่องน้ำเงิน
ผมไม่แน่ใจว่าห้องลบตัวหนึ่งป่ะ
ซาตาคา
อ่ะกล่องน้ำเงินข้างหน้า ตรงบ้านมันอ่ะ
เอ้ยไปกลางไปกลางแล้วไปกลางแล้ว
เอ้ยไปรถไปบกรถไฟกลางตายเหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ดูทีวีให้
ดูทำเหี้ยอะไร
กล้องฟูจิโกะนะ เฮ้ย ไหนเลือดจะเกิดจนโอ้โหแม่งยิงยังไงของแม่งวะไอ้สัตว์ เรื่อยๆข้างหน้าข้างหน้าหน้าบอมอ่ะ
อ้าระเบิดติด
ไปปาระเบิดแล้ว
ไม่
ที่ไปปาระเบิดแล้ว เห็นนะ
ฉันแค่พลาดเล็กน้อย บลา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 
เล่นลานบีเหรอ
มาเลย
เฮ้ยเออมึงขึ้นท่อไป
ย้ายมีตวง
ว้ายสองตัว
มาแล้วมาแล้ว
ตายโอ้ย
เฮ้ยอยู่ลานบีสองตัวลานบีสองตัวเจ็บแล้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 วเออ
ห้องลกไม่ออกมา
วางไป
ตายหงแล้ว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 
ห้องลก
แล้ว
แล้วมึงขึ้นรถไฟไปหาตายายมึงเหรอ
โอ้ย ห้องลกมานะ
ไอ้ ไม่อยากล้อเลยสัตว์
แม่เราเล่นแม่ขึ้นมาแล้ว ออก
ไอ้แก้มก้นยัดแม่วิ่งไปฆ่ามันแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
โบกี้ท้ายสองตัวโบกี้ท้ายสองตัว
โอ้ โดนละตัว
โอเค save หน่อย
เฮ้ยที่วางแล้วที่วางแล้วป๋า
โง่เอ้ย
จุดวางแล้วพี่ไว้
เชี่ย
ขัวแม่มึงเอ้ย
กลัวเป็นเงือบแดกโป๊ะเอ้ยอะไรคะโอ้กลัว กูเพิ่งรู้สึกว่าพี่ไบร์ทโหดก็ ช่วงเนี้ย
อ่ะกูก็เล่นปกติเหมือนเดิมปะวะ
ไม่
ไม่ได้เอาจริงเอาจะอ๋อ
ไม่ปกติ
ไม่มีเฟิร์สอยู่
นั่นแหละ
เฮ้ยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยดิ
กูถึงบอกไงว่าไม่ปกติไอ้สัส
เร็วๆขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ฮะอะไรจะเอาปืนกู
เออเท่เท่เท่
ขอบคุณนะ ขอบคุณครับ
เอ้ย
อีดอก
ไหนกันนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยบันไดกลางไม่มีเลยบันไดกลางไม่มีเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว
ฉันลงกลาง
โอ้เช็ด หน้ากูหนึ่ง
หน้าห้องเอหน้าห้องเอ
โอ้ย
เอ้ยจะเจ็บแล้วเจ็บ
รถไฟมารถไฟ
ฮะ
แล้วล้มอ่ะ
พวกบอมเหรอ
ฮะ
พวกบอมเหรอหรือฟาร์มาส
เล่นบีก็ได้เล่นบีก็ได้
ผมวางบีแล้วผมวางบีแล้ว
พวกบอมหรือฟาร์มาสเฟิร์ส
วางแล้ว
ตายตายบนฐานตาย
แม่งรัด
พวกบอมหรือฟาร์มาสวิ่งไปเช็คศพดิเฟิร์สวิ่งไปหน่อยดิเฟิร์สเช็คหน่อยกูข้องใจมันยิงมาสองลูก
มัดไหมอ่ะ ตรงไหนตรงไหน
บนบ้านบนบ้านมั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 นเออขึ้นมาดิขึ้นมาดิอย่าเพิ่งยิงตัวท้ายเพิ่งยิง กูสงสัยมากเลยใครโดนระเบิดวะเมื่อกี้เนี้ยมันยิงมาสองลูกอ่ะ
ใช่เหรอฟอร์มัสเปล่า
เออ มันลูกเดียว
มา
โหดจังขอบคุณครับ
ถามมันดิ
เอาเปล่า
กูเอา
ไม่ทันไรควายโง่ว้ายว้าย
เออ กูจะตามติดชีสเฟิร์สเว้ย
ดันมา
ไอ้เหี้ยมันเล่นเหมือนเดิมนี่หว่า
ดันมา
โอ้ได้แน่นอน
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
กูบอกแล้วกูได้แน่นอน
เจ็บมากป่ะ มันตายแล้ว
กูกำลังดูซองปืนมันอยู่ MK เช็คศพไปนะยิงได้เช็คศพหน่อยอยากรู้อยากรู้
รถไฟมาฝั่งนู้นโอเคกูวิ่งละ
อ้าว ไอ้เหี้ย อีเหี้ยเฟิ
วิ่งตามรถไฟ
ร์ส
จบมาก ไม่มีนะที่เท่าที่ยิงมาไม่มีเลยนะฟอร์มัส
ดูโบกี้กลางดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาตรงกูเนี่ยมาตรงกูนี่ไงนี่ไงชัดเจน
ไม่มี
เดี๋ยว
เลยเนี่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 ย
บันไดกลาง
เนี่ยไอ้ศพเหี้ยเนี่ยมาดูมาดูเนี่ยมาดู
มันน่าจะมาด้วยกันมั้ง
เนี่ย พกบอมเป็นบ้องเลยเนี่ยโถ
เอาไอเด็กเปรตเล่นพกบอมเหรอไอสัตว์
นี่ไงใช่ปะล่ะนี่มันอยู่ตรงรถไฟกลางเนี่ยกูไม่อยากยิงมันนะเนี่ยดิมมันจะยิงมึงแล้ว
เออ อ้าว
ตายไปซะ พกบอมปะล่ะใช่ไหม
มาดิมาดิ
ไม่มีอ่ะ
เป็นบ้องเลยนะไอตัวนั้นน่ะไอตัวที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ป่าก็ยังกุศาห์เช็คนึง
เดี๋ยวมันกลับ <laughs> ดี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 
โอ้ยโดนตีเสมอแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
เอาเลย
ใส่กลางเคลียร์
เอาเลยกูปาควันปิดไอ้กล่องฟ้าข้างหน้านี่แล้วไปเลยแฮมทาโร่วิ่งเลยวิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่โอ้
โอ้ยเหี้ยไม่ช่วยเชียว
โอ้โห
เอ้ยบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนเกิด
ไปหลัง โอ้กู
โอ้ยโอ้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ยบนเจ็บบนเจ็บ
บน ระเบิดไปแล้ว
อยู่บนบ้านอีกตัวบนบ้านอีกตัวบนบ้านอีกตัวชุดดำไอตัวที่เป็นพกบอมอะ
บนบ้านบนบ้าน
มามึงได้ไปงานศพพ่อมึงได้เลยเฮ้ยมาดิมาดิมึงอะไอ้มึงอะมาดิสัตว์
บึ้มไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์
ไม่บึ้ม
อ้าว
โชคดีเพื่อนๆ
จะโผล่ไปฟันมัน
แตกนะท่านเอาให้แตกนะเอาให้แตกเอาให้แตก
มาดิสัตว์
คือกง
กูอยากไปกอดหมา
no shit no
คิดถึงน้ำชา
กูอยากกอดหมาโอ้ยเหี้ยอันนี้กูฟาดไปหลายตุบเลยมิโซะ
โอ
วันนี้กลับมาก็โดนอีกหลายตุบ
้
น้ำชาที่ถือว่าน่ารักมิโซะนี่หมากวนตีนไอ้สัตว์
หลายตุบหลายตุบ damage ของกูเลยนะดิมมี่
อืม
อันหนึ่งมันเอารองเท้ากูไปคาบวางไว้ที่สนามทุกคู่
ใช่กูเห็นแล้ว ตั้งแต่ก่อนออกแล้ว
ไอ้เหี้ยทุกคู่เลย
และแทนที่จะหยิบมาวางไว้คืนไอ้สัสอ่ะสองมันเอาแผ่นอะคริลิกกูไปกัดเล่น มันเลยโดน combo รองเท้าไป10 hit แล้วก็แผ่นอะคริลิกอีกประมาณ10 ฮิต
ติดขี้ติดขี้เปล่าติดขี้เปล่า
พี่ปารองเท้าใส่มันเหรอ
น่าจะติด
น่าจะติดอ่ะ
มาปาทำเหี้ยก็จับล็อกคอก็ฟาดปั๊บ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 
ไอ้สัตว์
แล้วก็ร้องเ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 องทีแรกก็เออตีรองเท้าเสร็จแล้วก็เออเฉยๆคงไม่มีอะไรแล้วแหละกำลังจะเก็บกรงอะคริลิกเข้าบ้านไอ้เหี้ยเอาแผ่นอะคริลิกกูไปกัดเล่น
เงี้ยรุ่น
กูก็จับอีกทีก็เอาแผ่นอะคริลิก combo ใหม่แพ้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 
เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่ เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
เงี้ย
แม่งกัดแผ่นอะคริลิกกูเป็นรอยฟาด
ดูทีวีให้
ไอ้เหี้ยไรประโยชน์ไอ้ส
ดูทีวีมึงเตะมันออกไปัดิเหี้ยเด็กเวร
ส
มันดูห้องรกก็ได้
มันไม่คิดจะบุกหน่อยเหรอ กูเหงานะ
ไป
จอดอ
บันไดกลางไม่ลงเลย
น โอ้
เออกูเห็นใครวะอ๋อเพื่อนกู
ถูกแล้วมึงยิงโดนมันอะ
ไปโดนยิงตรงไหนวะ
เฮ้ยบันไดกลาง
ข้างหน้าเราเนี่ยเฟิร์สเอ้ยเฟิร์สระวังท่อระวังท่อเฟิร์สเฟิร์สระวังท่อมีเสียงยิงท่อแล้วเฟิร์ส นี่ไงเฟิร์สท่อท่อท่อ
ไม่ไม่เมื่อกี้
โถบอกให้ระวังท่อไอ้เหี้ย
เฟิร์สมันโง่
ตายหนึ่ง
ลงมาลงมาลงมา เออ
อืม
เครทิช ลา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 
เอ้ยรอบนี้มึงบุกเหอะกูไม่ค่อยมันเลยมันมา
อิตาดุ
โอเค
ช้าไปว่ะมันไม่ถึงของว่ะเพื่อน
เดี๋ยวผมรอดักให้ ถ้ารอฝัน
มาแล้ว
พกบอมยังไม่เลิกเล่นว่ะ ยังไม่เลิกว่ะเฮ้ยท่านแน่
บันไดกลางจะลงอ่ะบันไดกลางจะลงอ่ะ อะไรนะ
มีว่าเฟิร์ส
เห็นแวบ
ท่านแลกมุมกันไหม
ๆไม่เป็นไรกูถนัดตรงนี้อยู่แล้ว
เฮ้ยสองตัวข้างบนบ้านเจ็บ
อ๋อคัน
เป็นบงดันเป็นบงแล้ว
มันได้ขึ้นชื่อว่าเสาทีที
นี่อีกตัวอยู่ข้างบน
ตัว
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรแดกเลย
เราพกบอมไปยัดมันเล่นกันดีกว่านะฮะ
ไม่มีครับ
บัดซบจริงๆ
กูมีฟาร์มาติดบอมแต่กูไม่อยากเปิดไว้เฮีย24 ชั่วโมง
ไม่เป็นไรกูเดี๋ยวกูเปิดให้อ่ะ
เป็น correction
Correction
เออ
แล้วเมื่อกี้กูยิงแม่งไม่ตาย
ท่อ
บนบ้านเงียบเกรียบเลยฮะ
บึ้มบึ้มแล้วบึ้ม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  บึ้มบึ้มใส่มา
โอ้ยเฮียไม่ตาย
เอายิง
ขอเก็บหมดขอเก็บหมดขอเก็บหมด
เอาดิเอาดิเอาดิ
บึ้ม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 
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะ
ไหนไหน
เดี๋ยวก็โดนรถไฟทับกันหรอก
กูเกือบโดนทับแล้ว ไหนวะมามอบดิ
ไปเลี้ยวขวา
ไม่มี ไม่เจอ ว่าอยู่บนท่อ ไม่มีอ่ะ
ไม่ตายโหงไหนวะ
แอบอยู่เกิดปะเนี่ยไอ้เฮีย
ในบ้าน สงสัย
เกิดตายดินั่นเนี่ยไม่มีเฮีย กูว่าในเกิดชัวร์เลย โอ้ยพวกคุณ
หาไม่เจอ
กูว่าเกิดชัวร์เลยเฮีย
ไม่มีป๋า
มีปืนด้วย
เกิดมัน
ไม่เกิดแล้วนี่หว่า
มัน safe safe เลยนะเว้ยแอบได้หลายจุดนะเว้ย
เชี่ยไม่เจอว่ะ
พ่อมึงตายไอเด็กเปรต
บางแล้ว เดิน
วางไหนอะ
กันยังไงวะเนี่ย
เอ
เอ
กูบอกแล้วกูเห็นไอ้สัตว์
มึงถูกของแน่ๆเลยเฮียฟันมันดิ ฟันเลยยิงอะ
กูจะเก็บ 5ตัว
ไปเพื่อน
เอ้ยมันไม่โดนที่วางเอครับอยู่นั่นเลยอยู่ในห้องอยู่ที่วางเอเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยใจเย็นๆใจเย็น เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนตายไหม
เรียบร้อย เออ
เฮียหลุดไอ้สัตว์
เออ
สงสัยต้องหัดเล่นพกแล้ว
ปามัดมา
โอเค เอาฟาร์มาสไปอยู่ไหนอะ
เป็นนี่ไง
ไม่มีความมัน
เอ
โอ้ยิงบอม
เลยสัตว์
อ
ยังไงอะ
กดแยกคู่ไง
ถ้ากดแยกคู่แล้วมันก็จะตู้มเลย
เลยเอาบอมยัดพวกมัน
มันเสียเวลากูหวดแม่
ใช่ไหม
มันก็จะงัดบอมขึ้นมาแล้วมันก็แค่คลิกแล้วก็ยิงมันออกไป
งเลยดีกว่า
อ๋อ
ต่อตัวหนึ่งไงพี่ท่าน
อ้าว
โอ้ยขี้ทำไมมันเข้าหัวกูเลยวะยิงยังไงของมันวะ
เนื้อ เต็มเต็ม
หมดแล้วเหรอ
เจ็บหลายตัวเจ็บหลายตัวข้างบนอ่ะข้างบนเจ็บหลายตัว
โอ้โหฮ่าฮ่าฮ่า
เซ็งวงกูพอแล้วเดี๋ยวมึงตายเซ็งวงกูพอแล้วเดี๋ยวมึงตาย
บันไดกลางบันไดกลาง
เดี๋ยวบันไดกลางนี่บันไดกลางอ่ะบันไดกลางอ่ะ
ในกลางหมดเลย
ในกลางเจ็บ
มึงขึ้นไปตรงนั้นก็ได้ไหมไผ่
เจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเป็นแผนพวกมัน
โอ้บ้า
เห็นไหม
เจ็บแล้วหนึ่งสองเม็ดล่วง
เชิด
ตาย
มันเป็นแผนพวกมันเว้ย ลึกนั่น เต็มตา
ว่าแล้ว
เก็บก้นฉีกเลยสัตว์
RIP
เป็นอาหารรถไฟ-1
อ้าว นี่
อ่ะเฮ้ยเจอแล้ว เสียงมันตอกอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้โห
โอ
เอาให้ตายเอาให้ตาย
้
มึงจะตายแล้วแหละ
โอ้เกือบ นึกว่าหลบงั้นจะพ้น
ตลก ตามมา ทิ้งปืนอ๋อ
ขึ้นเปล่ากูปาโบให้กูยัดมา
มีตัวไม่ควรเข้า
นี่หน้าหีโดนดีควาย
ยิงพร่ำเพรื่อว่ะพวกมัน
เอาละ
ให้เข้าไป
ยัดบอมยัดบอมยัดบอมอย่ายิงอย่ายิงยัดบอมยัดบอมยัดบอม เอาระเบิดยัดมันระเบิดยัดมันถือระเบิดยัดมัน
ปาระเบิดเข้าไปปาระเบิด
เหี้ยมัน
ตายไอ้เหี้ยตาย
ยืดเลยวะ
อ้าว
เชี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย เราเล่นสลับเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เรียบร้อย
โอเค
กูว่าถีบมันไปเถอะไอ้สัตว์
เฮ้ย